สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เป็นผลการออกรางวัลหวยฮานอยฮานอย VIP ประจำงวดวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก หกสี่ หกสี่ รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก หกศูนย์ หกศูนย์ รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก แปดหกศูนย์ แปดหกศูนย์ นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอย VIP ประจำงวดวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอย VIP ได้รับเงินกันทุกคนด้วยจ้า ฝากไว้ในด้วยจะซับตะไคร้กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยฮานอยในวันพรุ่งนี้ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า